คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของค่า pH นะครับ ค่า pH นะผมจะมีค่าตั้งแต่ 0 นะครับจนถึง 14 นะครับ ค่า pH 7 นะครับจะถือว่ามีค่าเป็นกลางนะครับผม น้อยกว่า 7 นะจะเป็นกรดนะครับผมมากกว่า 7 จะเป็นด่างนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ยิ่งค่าเข้าใกล้ศูนย์เท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นกรดจัดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นครับ pH 2ครับจะมีค่าความเป็นกรดมากกว่า pH 5นะครับผม จะเรียกนะ pH 2 ว่ากรดแก่นะครับผมเรียก pH 5 ว่ากรดอ่อนนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ถ้าค่า pH นะมากกว่า 7 นะผม ยิ่งเข้าใกล้ 14 เท่าไหร่นะจะยิ่งเป็นด่างจัดนะผม ยกตัวอย่างเช่น pH 8 นะครับผม จะมีค่าความเป็นด่างครับน้อยกว่าค่า pH 13 นะครับ จะเรียกค่า pH 8 ว่าด่างอ่อนนะครับผมแล้วก็เรียกค่า pH 13 ว่าด่างแก่นะครับผม ค่า pH ที่เหมาะสมในการปลูกพืชนะครับจะอยู่ที่ 5.5 นะครับผมถึง 6.5 เพื่อความสามารถในการแลกเปลี่ยนแร่ธาตุต่างๆ ของรากพืชนะครับ ค่า pH ที่เหมาะสมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำดื่มนะครับค่า pH นะครับจะอยู่ที่ 6.5 ถึง 8.5 นะครับผม ก็กลางๆนะครับสำหรับน้ำดื่มนะ ซึ่งถ้าต่ำกว่า 6.5 นะครับน้ำดื่มจะเปรี้ยวนะครับผม ถ้าพี่น้องคิดสภาพไม่ออกก็คิดถึงพวก น้ำส้มสายชูอย่างนี้นะครับผม กรดมะนาวต่างๆนะครับผมครับยิ่งค่า pH ต่ำๆนะมันยิ่งจะเปรี้ยวนะครับผม แต่ว่าถ้าค่า pH สูงนะครับผม มากกว่า 8.5 นะครับ น้ำดื่มของเราจะขมนะครับ ถ้าคิดสภาพไม่ออกก็คิดถึงปูนครับที่เคี้ยวมาหรือเอามาทำ ขนมต่างๆครับผม ก็มันจะขมใช่ไหมครับนั่นเพราะว่าพวกนั้นจะเป็นด่างจัดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามากกว่า 8.5 นะครับสำหรับค่า pH น้ำจะขมนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เขาก็จะมีการปรับค่า pH นะถ้าเป็นน้ำแบบนี้นะครับผม สมมติว่าถ้าค่า pH นะครับอยู่ที่ 12 อย่างนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะปรับลงได้นะครับ ครับ ถ้าเป็นน้ำแบบนี้ก็ใส่ตัวแบบนี้นะครับ pH up pH down ลงไปนะครับผม ถ้าค่า pH 12 นะครับอยากปรับลงนะครับก็ใส่ตัว pH down นะครับปรับลง แต่ค่า pH 2 อย่างนี้นะครับผมอยากปรับค่า pH ขึ้นนะครับ ก็ใส่ตัว pH up นะเพื่อปรับค่า pH นะครับผม อันนี้ก็คือการปรับค่า pH แบบน้ำนะครับสำหรับ น้ำที่ใช้สำหรับปลูกพืชนะครับผม ครับ ก็ ครับอย่างไรก็ตามนะก็ต้อง มีเครื่องมือนะครับในการตรวจวัดนะครับผมสำหรับผู้ที่ จะปรับค่า pH นะก็ใช้เป็นตัวเครื่อง pH meter ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สวัสดีครับผม